ที่ถ่ายวันนั้นน่ะนะ
ครับพี่น้องครับ จำได้บ่ครับ ที่หนอนเกิดอยู่นี่เนาะ มื้อนั้นเนาะ มื้อนี้มันบ่ออกมา ฟักออกมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นผีเสื้อสวยงามเลยครับนี่ ครับ ที่อยู่ที่ทำงานลาวเอาเขาไปฟักเนาะครับเนาะ คันปล่อยไว้ตามธรรมชาติแล้วย้านมันบ่รอดครับ เพิ่นก็เลยเอาไปฟักไว้ บ่ออกมาเป็นตัวสวยงามเลยครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ครับผม ฟักออกมาเป็นตัวครับ ก็รอให้มันตากปีกให้มันแข็งแรงให้มันบินไปเนาะ นี่ครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามให้เฮาครับ สีสวยๆ เลยครับ งามอีหลีครับ หนอนน้อยชาเขียวตัวนั้นล่ะ จำได้บ่ครับ อยู่เสาศาลานี่แหละเนาะ ยังสวยเลย ครับ เบิ่งกันหลายๆ มุมเนาะครับเนาะ เอาให้มันได้จักนาทีก่อน <laughs> สวยงามเลยครับนี่ กำลังตากปีกเลยครับนี่ ครับ เริ่มแข็ง เริ่มจะไปได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวปล่อยนั่นครับ สิปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติของเขานะครับเนาะ ครับผม รอเบิ่งความแข็งแรงของเขาครับ ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติของเขาเนาะ สวยงามครับ สมกับการรอคอยอยู่ครับ หลายคนก็อาจจะจำได้เนาะครับเนาะ ที่ผมถ่ายอยู่เสาศาลาเนี่ยแหละ ตอนเป็นหนอนชาเขียวหั่น